ทำยังไงให้แป้นพิมพ์ของเราขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำวิธีการขยายแป้นพิมพ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Redmi นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ให้เราเข้าไปที่โคมนะคะ จากนั้นให้พิมพ์ตรงคำค้นหาค่ะ มันจะแสดงแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดขึ้นมานะคะ ให้เรากดตรงสี่เหลี่ยม4จุดตรงนี้นะคะ จากนั้นให้หาคำว่า resize นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นคำว่าขนาดนะคะ ให้กดเข้าไป จากนั้นตรงคีย์บอร์ดเราก็จะสังเกตจุด2จุดด้านบนนี้ก็คือเขาจะให้เราลากขึ้นนะคะ ลากย่อขยายได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติ๊กถูกนะคะ จากนั้นคีย์บอร์ดของเราก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปจะมาทำของ vivo ให้ดูนะคะ วิธีทำก็จะคล้ายๆกันนะคะ ให้เราเข้าไปที่โคมค่ะ จากนั้นให้กดตรงคำค้นหา จากนั้นคีย์บอร์ดเราจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็น vivo รุ่นเก่าอาจจะไม่เหมือนรุ่นใหม่นะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะตัว K จากนั้นให้กดตรงคำว่าขนาดค่ะ มันก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงให้เราลากขึ้นลากลงนะคะ แบบนี้ จากนั้นกดติ๊กถูก จากนั้นคีย์บอร์ดของเราก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ มองง่ายพิมพ์ง่ายเลยทีนี้ หากใครชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้จ้า